ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และอาจารย์ที่รักการเรียนนกเขา ว่าจะเป็นสายมงคล สายต่อ ต่อเพนียด ต่อดิน หรือต่อกิ่งทุกๆ ท่านล่ะครับ มื้อนี้ก็มาควันสีสายๆ จักหน่อยครับ ออกมาฮอดก็ประมาณ 8 โมงครึ่งแล้วครับ นี่ครับ มาพิกัดนี้แล้วครับ มาตามตัวหมาย มื้อนั้นมาเพิ่นเขามาฮ่วมอยู่ครับ แต่คนก็หลายคือกันครับ เขาเจ้ามาหาปลานำครับ อยู่หม่องหนองน้ำนี่ครับ พิกัด มื้อนี้เอาเจ้าก้องไกลกับเจ้าไอคอนมาครับ นี่ครับ พิกัดใส่ บ่ไปไกลครับ นี่ละ แถวนี้ละ นี่ครับ มึงเอา เจ้าไอคอนกำลังเหียกอยู่ครับตอนนี้ ใส่ไว้ ทีมงานก็บ่ฮู้ว่าไปจั่งใดครับช่วงนี้ เพราะว่าก็ต่างคนต่างยากครับ มีสามเขาแน่ครับช่วงนี้ เอา ก็รอติดตามครับ ว่าสิมีผลงานบ่มื้อนี้ ครับ หลังจากที่ลุ้นครับ เจ้าก้องไกลครับ จัดให้ครับ นะ มาแล้วครับ เราลงมาเบิ่งครับ เป็นตัวของใด หมานอยู่ครับ แต่เป็นเด็กครับ ดอกเด็ก โอ้ย นี่ครับ เอา แต้มคือเก่าครับ เอา ขออนุญาตปลดนกครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลา 11 โมงพอดีครับ ก็คงจะกลับแล้วครับ เนี่ยครับ เขาเจ้าก็มาก้นดินพอดีครับ รถแมคโครครับ เลยจะกลับครับ นี่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องมิตรภาพลำน้ำพองทุกท่านนะครับ โอกาสหน้าว่ากันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ